โอเคครับทุกคน ตอนนี้ต้าอยู่ที่งานเดือน10แล้วทุกคน ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องมางานเดือน10อีกแล้ว เพราะว่ามีอีกตั้งหลายอย่างที่เราไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวครั้งนี้ต้าจะมาให้ดูอีกว่ามีอะไรบ้าง
ลุ้นได้จ้า
เอาน้องหมี
ตาอยู่บ้านตาอยู่20 บาท
ขนมที่เย็นที่สุดในโลกแล้วทุกคน เมื่อกี้เราสั่งเคบับไปครับทุกคน ร้อน ได้แล้วครับทุกคน
ร้อนนะ
เดี๋ยวเราขึ้นกินนะเริ่มซื้ออะไร อ๋อ อะไร ว้าว ผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นชิงช้าสวรรค์กันครับทุกคน
55
กระแดงไม่ได้จ้ะ รอบนี้รอบใหม่รอบใหม่นะ
เอาแหวะก่อนมาเร็วพี่ ได้ไหมครับ
สนุกจะตาย
12และ
ได้มองวิวอะไรแบบเนี้ย
32 แบบนี้จ้ะจบรอบ
สวยดีเลยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นม้าหมุนต่อค่ะทุกคน ตอนเล่นเสร็จอันนี้เสร็จแล้วนะ แต่เดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะประมาณ 5-6 รอบแล้วต้าไม่ได้นับเหมือนกัน
6นะ6ผ่านไปลูกตัวต่อไปหมายเลข19 1
โอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นม้าหมุน
หมายเลข28ค่ะ หมายเลข11 29ไปเป็นคนยกให้เป็น วันนี้เราไปเราสู้กันใหม่ ลูกแรกค่ะ
เติงตาไล่เติงแล้วตอนนี้
ลูกแรก
โอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้หมดรอบแล้วสนุกมากเลยเมื่อกี้ทุกคนตอนนี้มันมืดแล้วเพราะฉะนั้นตาคิดว่าเราควรกลับเลย
ลูกค้าวางหมายเลข30ของตัวเองให้ดี
โอเคครับทุกคนเวลาที่เราคอยเดี๋ยวเรามากินเคบับกัน เวลากินกันแล้ว
เผ็ดไหม